ว่าทำไมไม่ไปศาลเหรอก็ผมจะไปทำไมต้องไปศาล ผมไม่จำเป็นต้องไปศาลผมมีทนายของผมไอ้คนนี้นะที่มาถามเนี่ยคือไม่รู้กฎหมายไงเนี่ยคือมาเรียกผมแปะเนี่ยก็คือพวกของไอ้ FC ทนายสายโจรเนี่ยคือคุณไม่รู้กฎหมายไงคือเราไม่จำเป็นต้องไปครับเพราะว่าเรามีทนายของเราไปถามค้านนะคุณไปศึกษากฎหมายให้ดีๆก่อนว่าคดีไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยจำเลยไม่จำเป็นต้องไปครับเพราะศาลยังไม่ได้รับฟ้องเรายังไม่ได้เป็นจำเลย เราให้ทนายความไปถามค้านนะครับดังนั้นนะชื่ออะไรเนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรดวงเพ็ญหรืออะไรเนี่ยนะเอาออกไปเถอะเกะกะรำคาญ คือคนพวกนี้คือ ความรู้เท่าหางอึ่งนะโง่เลยยังอวดฉลาดอีกมาถามอีกเนี่ยพวก FC ทนายสายโจร FC ทนาย พวกนี้คือมันโง่ไม่รู้กฎหมายมันโง่แล้วมันยังมาอวดฉลาดไม่พอมันยังควายอีกไปโอนเงินให้พวกไอ้สายโจรอีก เนี่ยคือคนโง่เขาบอกให้เลยนะ เฟซอ๋อผมไม่มี Facebook นะครับ MJ76 ครับผมไม่มี Facebook นะครับ Facebook ผมถูกปิดไปแล้วนะครับถูกรัฐบาลปิดไปแล้ว นะผมบอกให้เลยถูกรัฐบาลปิดตั้งแต่หาว่าเราเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศนะครับ นะ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า อาทิตย์นี้นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึง วันอาทิตย์นะครับเราไม่มีการไลฟ์สดนะครับเพราะเนื่องจากว่า เรามีภารกิจในการว5นะครับกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับในการเข้าไปบูรณาการในการนะครับ ปราบปรามทรชนนะครับหลายพื้นที่นะครับต้องบอกเลยแต่นั้นเนี่ยจะไม่มีการไลฟ์สดนะครับก็ต้อง บอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับนะก็คือว่าเราจะไม่มีการไลฟ์สดนะครับ นะ คือ เนื่องจากว่าเรามีภารกิจนะครับที่ต้องไปทำกันนะครับเรื่องของยาเสพติดเรื่องของ นะครับ ขบวนการลักรถขบวนการอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเข้าไปปราบปรามทรชนนะครับ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า เดี๋ยวนี้มีบางโรงพักนะครับ เปิดบ่อนการพนันนะครับบนโรงพักนะครับ อาศัยโรงพักชั้น5นะครับเปิดบ่อน อะไรไหมครับพี่น้องประชาชนครับเปิดบ่อน3กองนะครับได้เสียวันเป็นล้านนะครับเนี่ยอันเนี้ยที่เราจะต้องเข้าไปจับกุมนะครับต้องเรียนให้ทราบนะครับว่ากำลังเช็คข้อมูลอยู่นะครับว่า เล่นกันวันไหนเล่นกันเมื่อไหร่นะครับอันนี้บอกเลยนะครับเป็นโรงพักชื่อดังนะครับ เปิด ชั้น5นะครับเล่นไพ่3กองได้เสียวันเป็นล้านนะครับในโรงพักนะครับมีบ่อนการพนันนะผมไม่บอกนะครับภาคไหนนะครับนะ ก็ต้องบอกว่าไม่บอกว่าภาคไหน อันไหนหมายทนายที่ถูกอาจารย์เดชาฟ้องมันยังไม่ถึงไหนเลยอ๋อ คดีอยู่ที่อัยการสูงสุดครับไม่ต้องห่วงครับท่านสินชัยก็ดูแลอยู่นะ ไม่ถึงไปวิ่งยังไงก็วิ่งไม่ได้หรอกนะครับนะผมบอกให้เลยวิ่งไม่ได้นะครับนะก็ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับ อ๋อ ถามว่า ไปแล้วผมลืมไปบอกลืมไปเนี่ยพอดี อย่างนี้เมื่อวานเนี่ยทุ่มหนึ่ง มีอีแตนเนี่ย นะครับไปกับลุงพล นะไปกับ ทนายไปกับยูทูบเบอร์2 คน แล้วก็ใครนะ ผู้หญิงอีกคนนึงอะ ไปรับทราบข้อหาที่สน.ปทุมวันแล้วนะครับตอนทุ่มหนึ่ง ในข้อหาพาผู้ต้องหาหลบหนีนะครับนะอันนี้ลืมแจ้งให้ทราบ นะว่าไปพบแล้วนะ พนักงานสอบสวนแจ้งผมทราบว่าทั้ง5 คนเนี่ยไปรับทราบข้อหาที่สน.ปทุมวันแล้วเมื่อวานนี้1 ทุ่มนะ ผมเป็นคนแจ้งความเขาก็เลยมาแจ้งผมทราบว่า ผู้ต้องหาเนี่ยทั้ง5เนี่ยไปพบแล้วนะผมก็บอกเอาตามหน้าที่เลยพี่ผิดก็ว่าไปตามผิดไม่ผิดก็ว่าไม่ตามผิดนะไม่ผิดก็ไม่ผิดผิดถูกไงก็ เอาตามข้อกฎหมายนะครับนะตามหลักฐานอันนี้เลยลืมไปนี่แจ้งให้ทราบเลยว่า นะครับว่า ประเด็นเนี้ยลืมไปว่าเขาไปพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับที่บอกว่าฉันยังไม่ได้รับหมายเรียกเลยนี่ไม่ใช่นะครับเขาไปรับทราบข้อหาแล้วนะครับเมื่อวานนี้ตอนทุ่มหนึ่งนะ นายอีแตนน่ะไปรับทราบข้อหาแล้วที่สน.ปทุมวันเรียบร้อยนะอันนี้จะมาฟ้องคนนั้นคนนี้ไม่ได้นะครับต้องบอกก่อนว่าอีแตนไปไลฟ์สดว่าไม่ฟ้องอะไรเนี่ยแล้วก็อีกอันนึงอย่าไปเชื่ออะไรทนายหิวแสงหัวโล้นนะครับนะ ไปนี่มันไม่ค่อยได้ขึ้นศาลมันเลยไม่ค่อยแม่นกฎหมายนะ ผมบอกให้เลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยอย่าไปเชื่อมากนะผมบอกอีแตนเลยถ้าคุณไปเชื่อมากทนายหัวโล้นหิวแสงเนี่ยนะหมดตัว นะคุณเชื่อผมเถอะ ผมเอาคุณแค่นี้แหละนะผมก็ไม่ฟ้องคุณแล้วล่ะเอาเท่าที่มีนี่แหละ 2-3 คดีนี้คุณก็ตายหาแล้วนะคุณจะไปเชื่อมากทนายพวกนั้นน่ะคุณจำคำผมไว้อย่างนะครับนะทั้งนายชัยพลทั้งอีแตนเนี่ย นะครับแล้วก็ผู้ต้องหาทั้งหลายแหล่นะผมจะบอกให้คุณทราบเลยว่า เวลาติดคุกเนี่ยทนายไม่ได้ติดคุกกับคุณนะครับ คุณติดคุกนะครับทนายได้แต่หัวเราะแฮ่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 นะครับหรือไม่ทนายก็ต้องร้องจุกกู้จุกกู้จุกกู้นะครับผมจะบอกให้เพราะอะไรเพราะว่าเขาได้เงินแต่คุณติดคุกนะครับผมบอกให้ทราบก่อนทุกเรื่องคือเรื่องจริงนะคุณดูได้เลยเวลาคุณติดคุกเนี่ย ทนายเขาไม่ไปเยี่ยมคุณหรอกผมจะบอกให้เลยคุณดูคดีรถเทรลเลอร์ก็ได้นะครับถึงเวลาเขายังไม่มาฟังพิพากษาศาลฎีกาเลยนะแล้วก็มาสืบพยานเนี่ย ในชั้นที่ไต่สวนมูลฟ้องผมในคดีหมิ่นประมาทเนี่ยเขาก็ให้คนอื่นมานะครับเขาไม่มาเลยนะครับนะผมบอกให้ดังนั้นเนี่ยคุณอย่าหวังอะไรมากแล้วก็ผมรู้แล้วนะครับว่าแพทย์ที่คุณเอามาใช้เนี่ยนะครับผมบอกให้เลยว่า พวกเนี้ยเรารู้มือรู้ตีนกันอยู่ พี่น้องประชาชนเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันนี่นะ เดี๋ยวนี้วงการบ้านเราเนี่ยมีเรื่องเหลือเชื่อมากนะ มีกลุ่มหมอเนี่ย บางคนเนี่ย ตั้งกลุ่มเป็นหมอโจรนะ รับจ้างช่วยโจร รับจ้างช่วยโจรนะพี่น้องประชาชน รับจ้างช่วยโจรเนี่ย นะครับแก้คดีนะครับ โดยมีอดีตตำรวจชั่วนะครับโดยมีอดีตตำรวจชั่วเป็นหัวหน้าแก๊ง พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าอดีตตำรวจชั่วคนเนี้ยนะผมบอกให้เลยว่าทำลายแต่วงการตำรวจ ด่าแต่ตำรวจอะไรก็ด่าตำรวจ คดีเนี่ยสุรพลดาราคำเนี่ยหรือออฟศาลฎีกามีคำพิพากษาตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแล้วไอ้แก๊งตำรวจชั่วคนเนี้ยกับไอ้หมอชั่วพวกเนี้ย ยังบอกเลยว่า ไอ้ออฟไม่ได้ฆ่าพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับ นี่ขนาดว่าศาลฎีกาตัดสินแล้วนะครับเขายังบอกเลยว่าออฟไม่ได้ฆ่า ผมก็งงนะครับว่าศาลฎีกาตัดสินแล้วคุณยังไม่ยอมรับกติกาเหรอครับ ผมนะครับเมื่อศาลฎีกาตัดสินแล้วเราถือว่าเป็นอันยุตินะครับทุกอย่างเนี่ยคือเรายอมรับกติกาไม่ว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนฝั่งโจทก์ฝั่งจำเลยแล้วแต่เมื่อคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราลูกผู้ชายครับต้องยอมรับกติกาสากลนักมวยต่อยบนเวทีถูกกรรมการ ชูมือแล้วต้องถือว่าอีกฝั่งหนึ่งแพ้ นะครับทุกอย่างคือต้องจบกติกาฟุตบอลแพ้ชนะคือจบกติกา อันนี้อะไรครับศาลฎีกาตัดสินแล้วคุณยังไม่ยอมรับกติกายังบอกว่าออฟไม่ได้เป็นคนฆ่า ผมก็งงมากเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ที่มีกลุ่มหมอนะครับตั้งตนเนี่ยนะครับอ้างว่าเป็นผู้พิทักษ์คุณธรรมนะมาเป็นกลุ่มหมอที่ช่วยเหลือโจรน่ะ คิดดูพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับและที่สำคัญที่สุดคือยังมีตำรวจชั่วเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งอีกโอ้โหสุดยอดมากประเทศไทยพระเดชพระคุณเลย นะ เดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้นมารู้วงการหมอ นะ มีทั้งหมอโจร นะมีทั้งหมอขี้ลักขี้ขโมยโอ้สุดยอด นะ อีนี่มาอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ย อะไรวะ แล้ววันนี้ทำไมถึงไม่ไปอ่ะไอ้นี่ควายจริงๆ ไปถามฝั่งคุณน่ะ เดชาฟ้องเนี่ย ทนายเนี่ยคนหนึ่งนะ บอกว่าทนายก็ไม่ไป พอรู้ว่าเขาจะออกหมายจับเลยรีบไป นะ ไปถามฝั่งคุณเถอะ นะ ผมบอกให้ ทราบเลยนะ วันนี้ มีพี่หวานดันใจผมเนี่ยนะ จริงๆต้องถูกออกหมายจับนะครับผมพูดให้พี่น้องประชาชนฟังนะไอ้นี่คือผมใจกว้างไม่ใจกว้างพี่น้องประชาชนคิดดูแล้วกัน พี่หวานดันใจผมเนี่ยเป็นผู้ต้องหาผม2คดีนะและจริงๆเนี่ยจะต้องถูกออกหมายจับแล้วเนื่องจากว่าไม่ไปพบอัยการเอาตัวไปฟ้องศาล นะครับปรากฏว่าพี่หวานดันใจผมเนี่ยนะ ประสบอุบัติเหตุแขนหัก แล้วก็ส่งภาพมา ผมบอกพนักงานสอบสวนว่า ไม่ต้องไปออกหมายจับพี่หวานดันใจนะ เพราะว่าพี่หวานดันใจเนี่ยเขายอมลงทุนแขนหักเนี่ย นะแล้วก็เป็นบาดแผลฉกรรจ์เนี่ย ก็ต้องให้โอกาสพี่เขารักษาตัวจนกว่าจะหาย หายเมื่อไหร่แล้วค่อยออกหมายจับนะเพราะผมถือว่า เมื่อคู่ต่อสู้เราบาดเจ็บเราก็ต้องให้เขารักษาตัวให้หายก่อน นะครับแล้วถ้าหายแล้วให้โอกาสพี่เขาออกหมายเรียกพี่เขาอีกสักครั้งหนึ่งนะให้มาพบวันนั้นวันนี้เนี่ยจะ2 เดือนอีก3 เดือนก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าถือว่าพี่หวานใจเขาบาดเจ็บเนื่องจากว่าเขาแขนหักเราก็ให้โอกาสเขานะเพราะปีนี้เขาก็60 กว่าแล้วนะ60เกือบ67แล้วนะก็ให้โอกาสเขาดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปออกหมายจับพี่เขานะให้โอกาสเขานะครับให้โอกาสเขารักษาจนกว่าจะหายแล้วก็ ถ้าหายแล้วก็ออกหมายเรียกเขาอีกสักครั้งหนึ่งให้เวลาเขาอีกสัก30 วัน นะถ้าภายใน30 วันไม่มาค่อยออกหมายจับนะอันนี้คือขนาดผมรู้นะครับ ผมออกหมายจับเขาได้นะ เพราะเขาไม่พบอัยการแต่เราก็ถือว่าเมื่อเขาเนี่ย ประสบอุบัติเหตุเราก็ต้อง ให้โอกาสเขาในการรักษาตัวรักษาพยาบาลนะอันนี้ผมบอกได้เลยผมบอกว่า ผมไม่ได้เกลียดชังใครแล้วผมไม่ได้โกรธแค้นใครเป็นการส่วนตัวแต่เมื่อคู่ต่อสู้เราเนี่ยนะครับประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บเราก็ต้องยอมรับในกติกาว่าให้โอกาสเขารักษาตัวนะอันนี้พูดให้ฟังนะ ผมไม่ใช่คน อาฆาตแค้นคนหรือใจไม้ไส้ระกรรมนะ เรามีกติกาสากลในวงการนักเลงในวงการของพวกเรานะครับนะต้องเรียนให้ทราบนะครับ ดังนั้นไม่ใช่จะไปจับเขาอย่างเดียวไม่ใช่ไม่จำเป็นหรอกนะเหมือนในจักรีน้องรักเนี่ยนะ วันนี้ได้รับหมายยังไม่รู้อะ <laughs> นะพระประแดงออกหมายไปแล้วนะจักรีน้องรัก หมาย2นะในคดีหลานรักลืมไปไม่ใช่น้องรักหลานรัก นะพนักงานสอบสวนออกหมายแล้วครั้งที่2อ่ะ นะไอ้ครั้งแรกไม่ใช่คดีครั้งแรกนะคดีหมิ่นประมาทนะ หลานรักเป็นคดีที่2นะที่ต้องมาขึ้นศาลที่พระประแดงอ่ะ นะครับผมบอกให้ทราบก่อนนะอันนี้บอกให้จักรีหลานรักทราบนะว่า โดนผมฟ้องแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.พระประแดงเป็นคดีที่2ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะ เป็นหลานรักผมที่รักมากเลยโดนดำเนินคดีคดีที่2แล้วนะอันนี้แจ้งนะว่ารับหมายด้วยนะอย่าลืมรับหมายแล้วก็มาตามนัดล่ะถ้าไม่มาตามนัดนะครับหมาย2ก็เตรียมตัวนะเขาออกมาจับได้นะไอ้หลานรักแล้วถึงวันนั้นอย่า อะไรเอ่ย อ๋อผมลืมไปพี่น้องประชาชน อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากเลย คือขณะนี้เราสามารถยึดอายัดทรัพย์นะครับของบริษัท Easy Home นะครับ Thailand นะครับจำกัดนะครับคนที่ไปซื้อบ้านของบริษัท Easy Home Thailand จำกัดฟังให้ดีนะครับในขณะนี้นะครับ กรมบังคับคดีนะครับเริ่มเข้าไปยึดนะครับโฉนดที่ดินของบริษัท Easy Home นะครับจำนวนหลายแปลงนะครับจากผู้เสียหายนะครับแล้วก็ทางกองปราบปรามกำลังเร่งดำเนินการสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับซึ่งเราคาดว่านะครับอีกไม่นานนะครับจะมีข่าวใหญ่ไทยแลนด์นะครับสำหรับบริษัท Easy Home Thailand จำกัดนะครับที่บอกว่าจะฟ้องผมนะครับแล้วก็ในขณะนี้นะครับ เราทราบจากกรมบังคับคดีนะครับเรามีหลักฐานให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามีการยึดอายัดนะครับอันนี้ผมลืมแจ้งนะครับว่า นะลืมแจ้งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะเพิ่งได้มาเอกสาร